อนมานี่เป็นหยังนี่
ยายกรทับคอด เอาเกียร์ออกจากดั้งมันบ่นี่
บึ้งเบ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 ง
แต่มันแตกเลยตัวดังมันหนามันจะสิบ่นั่น
โอ้ดึงที่เรา พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเสียงดังเด้อมาเด้อมานี่เออดึงลูกดึงดึงก้อนหันดาวให้พุ่น
เฮ็ดหยังดอก
เออ
อุ้ยออกแล้ว
โอ้ยอีข้าแม่เอ้ย
ขอเป่าดังมัน
มานี่ คิง โอ้ยเอา แล้ว
คิงออกไปที่เรา
เป่าเป่าเป่าดังมัน
เอาอันนี้มาที่เราเอาอันนี้ยังเอาสินมา
มา
เซ็ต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 ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
แล้วอันยังเอาแพ้มา
ออกแล้ว
เฮ็ดดังมานี่
เป่าดังมันก่อนโอ้ยยายไทยอันนี้อยู่ก็กูนี่เป่าปากมันก่อน เป่าดังมันอ่ะ
เอาเร็วๆนี่มันมาดิ้นเร็วๆเอ๊ะ
ก่อนเร็วๆนี่
โอ้ย
เป่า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 
มันดิ้นอยู่นะ
โอ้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 ยายสอนอันนี้เด้อให้คำให้คูณเด้อลูกเด้อจกดังมันเป่าดังเป่าดัง เป่าดังกอดเป่าดัง
เอาลูกเอาเรียกเรียกลูกเรียกทำไม
เป่าดังงัวหรอกนั่นทีอุ้ยขอโทษด้วยจ้าพี่น้องจ้ามันตกใจ
เมื่อย
ตกใจแห้ง
ก็เห็นแต่รถมอเตอร์ไซค์แล้วมันตามสายวันในคามันป่ามสางอยู่นะ
มันหายใจยังนั่น
หายใจอยู่น่ะ
หายแล้ว
ตัวถึงตัวแม่ได้ชันอยู่นั่น
อันนี้วันนี้
หมานหมานเห็นบอมันขำมันคูนเอ้า น้องปีใหม่เด้อน้องปีใหม่
ต้องแกะ
บอกว่า โอ้ยขอโทษเด้อห้องใส่กันพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ
อุ้ยแต่อย่ามึงลักออกเมื่อย ไปนอนได้เมื่อคืนก็ได้
มาริโอ
วัวคอดวัวยายกรนะคะ มันสิมาดมกล่อง
มันนั่งอันนี้ที่ตั้งอยู่สอนเอ้ย
ให้มันสมัครมันไอ้แหละตัวบางนึงมันจามหรอมาแม่น
บ่ต้องแกะก็ได้
เออ
เห็นบ่บาซุงซีเพิ่นบ่แกะได้งัวเพิ่นออกเพิ่นบ่แกะเพิ่นว่าเลยตีนบ่งามเพิ่นว่า
มันเป็นหยางมันกับเป็นยางอ่อนออกก็คือเกาเองนั่นของป่านสูงจนทื่นนั่น
บ่เพิ่นว่าตีนเล็บมันหนามันบ่งามเพิ่นว่า
304แม่
304
แล้วก็บอกเลย
โอ้ย น้องปีใหม่ออกมาแล้วเด้อพี่น้อง ยากรมันจะเอาเล็บมัน
จะล้ม
พี่น้องมาแก มาตัดขอดทุกโต
มอง
ยายก้อนในมัน
มันตัวแม่ ตัวแม่ตัวแม่อะกระปุกลูกกระปุกกระปุกกระปุกเลขหวยเล่ากับโลกเลยพี่น้องได้ยังแล้วลูกละ
304
304 ซื้อเด้อพี่น้อง 304 หวยลาวมื้อนี้ ยายสอนเข้าไปคอกบ่ได้ดอก ยายกรบำรุงเอา
เอาขีดสินคอก
สินขาดเจ้านั่นแหละ
เออ สินคอดี
มาพี่นู้น
เอา น้องปีใหม่เด้อ น้องปีใหม่
แล้วล่ะ มันยกหัวแล้ว
โอ้ย หัว
ก็ตั้งชื่อแบบนั้นแหละ
นั่น นี่ยายสอน แม่เดียว
ยายกรเพิ่น
แต่ก็ขึ้นโคมอยู่เด้ล่ะ
น้องปีใหม่
น้องปีใหม่ของสแตมป์ครับ
น้องปีใหม่ของสแตมป์ครับ ให้สแตมป์ขยันไปเลี้ยงนะ ตัวหลังก็เป็นของยายสอนทีนี้ ตัวนี้ของยายกร
เดต้า เดต้า
โอ้ย
เอางวดนั่นอีก
พี่น้องเอ้ย ขาข่อยเจ็บ มันสิลุกเหรอพี่น้อง มันออกเมื่อกี้เองไหม
เอาขาขึ้นเลยนะ
นี่ตัวดำปีๆ พ่อเพิ่นดำ แม่เพิ่นดำดี
เฮ้ย ไป ซักออกลูก ซักออก
เฮ้ย
ดำเมืองมัน
นี่ดิ
ว่าแต่ลูกน้อยอีก กู ยายสอนเหรอดีใจ พี่น้องเอ้ย ว่าแต่สิได้ฝาแฝดจะได้ ได้จังสี่เนาะ
โอ้ มือแตก
น่ารักมากเลยน้องปีใหม่
น้องปีใหม่
ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงค่ะ
น้องปีใหม่ตั้งชื่อแบบนี้เลย
แม่หวาน มาเอาไปเลี้ยงเด้อเจ้า อยากเลี้ยงงัว โอ้ย
เอาอีก
ออกแป๊บเดียวมันก็แข็งเนาะพี่น้องงัวเนาะ ยายสอนสิจะได้สิทาอันนั้น เก็บอันนี้ต่างหาก แพนเพิ่นว่า โอ๊ย ได้กินแฮน้องงัวพอดีเนาะเพิ่นว่า
พอดีลูกหลานมาเบิดทุกคน
เออ ยายสอนมาเอิ้นดอกเพลงอีหยังอีหยังอยู่ว่างัวออกแล้วออกแล้ว มันสิออกเดี๋ยวนี้แล้ว มันนอนลงออกเลยเด็กว่าจั่งซี้ โอ๊ย ขอโทษนะจ้าเด้อ ถ่ายคลิปอยู่ก็เว้าอันนี้พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ผีตัวหนึ่งยืนเถินๆอยู่พี่ พี่น้อง พี่ พี่ นี่ก็ลูกไก่ยายกรทั้งถึง โอ้ย ลมแฮงจังนะพี่น้อง บ้านพี่น้องลมแฮงบ่นี่ โอ้ย เจ็ดว่ากล่องมั่วเลยแหม ลมแฮง
เฮ้ย กินพุ่นไปเรียกลูกพุ่น
เอาจบไปเคียงนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ